ฮิปโป Channel สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมโตโยต้าริชเชียงใหม่นะครับเยื้องวัดเจ็ดยอด มาวันนี้เรามาดูพระเอกคันใหม่กันนะครับ New Toyota Innova Zenix 2023 นะครับ อันนี้มาแบบ New Model มาเลยนะครับ New จริงๆ New ทั้งรูปลักษณ์แพลตฟอร์ม การเลือกเครื่องยนต์ ออปชันทุกอย่าง New ที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ ผมต้องใช้คำว่าเหมือนเป็นรถขนออปชันอะของทาง Toyota นะที่จัดมาให้ด้วยราคาไม่ถึงล้านห้าเดี๋ยวเทียบข้างๆนี่ Fortuner นะครับ Fortuner นี่ออปชันเต็มๆว่ากัน1.7 ล้าน1.8 ล้านนะ แต่คันนี้ล้านห้าไม่ถึงนะครับ คันที่โชว์อยู่นะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ราคาอยู่1,400,000 จริงๆ คือ 1,479,000 แต่ว่าคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ก็เป็น 1489 นะครับ 1,489,000 บาทนะครับ เป็นตัวท็อปแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเกริ่นก่อนนะครับ ก็คือคันนี้พื้นฐานก็คือว่าเขาปรับปรุงมาทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะการเลือกเครื่องยนต์นะครับ ให้เป็น 2.0 ไฮบริดนะครับ 186 แรงม้านะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 21.3 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็เลือกช่วงล่างเป็นแบบรถเก๋งนะครับ ไม่ได้วางบนเชสซีแล้วนะครับ แล้วก็ออปชั่นข้างในที่ยัดเข้ามานี้ถือว่าอลังการนะ เป็นรถ7ที่นั่งที่ผมต้องใช้คำว่า โอเคมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูภายนอกกันก่อนนะครับ ดีไซน์ภายนอก จริงๆก็เป็นดีไซน์สไตล์ SUV ใหม่ของ Toyota ช่วงนี้นะครับ คือคันนี้มาเป็นกึ่งๆ ทั้ง MPV นะครับ จริงๆ เป็น MPV แหละ แต่หลายอย่างโดนปรับมาให้คล้าย SUV มากๆนะครับ อย่างชุดกระจังหน้านะครับ ก็มีการดีไซน์ออกมาคล้ายๆนะครับกับ Revo หรือ Veloz นะครับ แต่ว่าเขาดูพรีเมียมขึ้นนะครับ ดูลงตัวมากขึ้นนะครับ ชุดไฟหน้าเนี่ยเป็น LED หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็มาตรฐานของ Toyota เดี๋ยวนี้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกอะไรมีให้หมดนะครับ สังเกตกล้องด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีกล้อง ADAS อยู่ แต่ว่าข้างหน้าเป็นโลโก้แก้วนะครับ แสดงว่าคันนี้ ระบบ Safety Sense นะครับ ก็จะเป็นตัวเรดาร์นะครับ Dynamic Radar Cruise Control แล้วก็ตรงนี้เป็น Safety Sense เวอร์ชัน3 ด้วยนะครับ ก็คือสามารถ จับมอเตอร์ไซค์แล้วก็คนข้ามถนนได้นะครับ อัปเดตจากรุ่นก่อนๆ ภายนอกก็ ดูเหมือนจะให้ล้อมาเล็กๆใช่ไหมครับ แต่จริงๆล้อไม่เล็กนะ ด้วยตัวนี้จริงๆเป็นขอบ 18 มาเรียบร้อยนะครับ รัดด้วยยางตัว 225 นะครับ 50 R18 นะครับ ก็คือจริงๆมันล้อใหญ่แล้วนะ แต่ด้วย เอาว่าซุ้มล้อเนี่ยโตโยต้าเผื่อมา ใหญ่มากนะครับ ข้อดีของซุ้มล้อใหญ่ก็คือโอกาสที่เราไปมุดไปอะไรก็ ระยะโช้คเวลามันยุบจริงๆอ่ะมันมีพื้นที่นะครับ หรือว่าบางคนอาจจะชอบล้อใหญ่กว่านี้ก็ไปเปลี่ยนล้อ 20 ยัดก็ได้นะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดเรียบร้อย มีกล้องรอบคันนะครับ ออปชั่นเต็มจริงๆ เดี๋ยวดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายเนี่ย ดูแนวแบบกลมกลืนนะครับ เรียบๆหรูๆ ผมว่าเป็นดีไซน์ที่สวยนะ แล้วก็สังเกตชุดไฟครับ สวยงามไหม มีเพลท INNOVA ZENIX นะครับ แล้วโลโก้ไฮบริดเรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายก็มีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ 3 จุด โอ้ 5 จุดเลยนะครับ เซ็นเซอร์ท้ายเนี่ยที่ผมนับได้นะ มีตรงนี้ตรงมุมนะครับ ตรงมุมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นี่มี 3 จุดแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ด้วย เป็นทับทิม นะครับ ท้ายใหญ่มาก มีกล้องนะครับ กล้องรอบคันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดท้ายดูนิดนึง นี่ไฟฟ้าด้วย ไม่น้อยหน้า Fortuner เลยนะครับ มีคลิกด้วยนะ ตัวเนี้ย นี่ไง สังเกตตรงนี้เขาบอกอยู่ มี Kick Activate นะครับ สามารถ เตะเปิดได้ด้วยนะครับ ผมบอกแล้วออปชั่นไม่แพ้ Fortuner เลย แต่ราคาเบากว่า Fortuner เยอะนะครับ ลักษณะภายในนี่เบาะ เดี๋ยวไฮไลท์นี่ครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับ สลูปเขาแบบใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆ เอาว่าตัวเนี้ย เป็น production ที่ให้สลูปตัวนี้มาใน gen นี้รุ่นเดียวนะครับ Fortuner ยังไม่มีใหญ่ขนาดนี้นะครับ สังเกตตัวแอร์นะครับ น้องๆเอาผ่านเลยนะครับ มองมุมนี้เหมือนเอาผ่านเลยนะ นี่ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูออปชันด้านในอีกนะครับ วันนี้จะเล่าคร่าวๆ สังเกตเมื่อกี้ตอนปิดไฟนะมี blind spot เตือนด้วยนะ เอาว่าคันนี้ออปชันเต็มเลย วิธีการวาง layout นะครับ ดูอย่างเงี้ย คิดถึง Alphard นะ feel แบบขึ้นมานะครับ มุมคนขับนะ นี่ EC Mirror มีให้หมดนะครับ แทบจะไม่มีอะไรต้องติแล้วว่าออปชันอันไหนที่ไม่มีให้นะครับ มีให้หมด เป็นรถขนออปชันของทางโตโยต้าจริงๆ เห็นไหมแอร์เออนะครับ นี่เบาะ ตัวดีไซน์นะครับ เบาะจะเป็นสีออก two-tone นะครับ น้ำตาลตัดดำนะครับ แล้วก็มีการเล่น ลวดลายด้วยนะ นี่ครับ ดีไซน์ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูก่อนนะครับ มีการบุนุ่มนะครับ บุนุ่มทั้งบนทั้งล่างเลย ชิ้นเนี้ย บุนุ่มหมดนะ บุนุ่มหมดนะครับ แล้วมีการเล่นขอบเรียบร้อย ตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ นี่ อันนี้พับกระจกออโต้นะครับ สามารถเซตได้ แล้วก็มีที่วางขวดมีอะไรเรียบร้อยนะครับ เบาะคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้านะ แล้วก็หน้าจอเครื่องเล่น 10.1 นิ้วนะครับ Android Auto Apple CarPlay ชุดเกียร์ มาดูชุดเกียร์กันหน่อย นี่เท่มากเลย เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ Drive Mode EV Mode มีครบ ครบครบ บวกลบด้วยนะ เกียร์เป็น Sequential บวกลบได้ด้วยนะครับ มีกุญแจด้วย เท่มาก เดี๋ยวให้ดูกุญแจ นี่เขียนว่า Innova นะครับ หล่อเลย กุญแจ ตรงนี้สามารถวางขวดนะครับ วางแก้วได้2ตำแหน่งนะ ไม่พอ ตรงนี้ก็ ตรงเนี้ยวางแก้วได้ด้วย ตรงนู้นก็มี ตรงนี้ก็วางได้นะครับ วางขวดได้ด้วย ด้านข้าง ออปชันตรงนี้ก็มีครบนะครับ สังเกตด้านขวามือเนี่ย อันนี้ auto high beam นะ แล้วก็สามารถปรับวิวดูกล้องรอบทิศนะครับ รอบคันได้ ตรงนี้สั่งปิดนะครับ ตัว power door off นะครับ อันนี้สั่งเปิดประตู นี่เปิดฝาท้ายกดค้างไว้เนี่ยเปิดมาแล้วเห็นไหม นี่เปิดแล้ว นะครับ ออปชันครบนะ มาดูพวงมาลัยดูหน้าจอหน้าจอเท่มาก นะครับ on ไฟหน่อย นี่ครับ เห็นไหม เซตหน้าจอได้เยอะนะครับ ด้วยความเป็นไฮบริดนะครับ ก็เลยจะเป็นฝั่งซ้ายจะไม่ใช่เข็มวัดรอบนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน ดูก้านครับ ก้านปัดน้ำฝน นี่ไฟหน้าออโต้นะครับ มีอะไรอีก มี paddle shift เห็นไหม เอาสิคุณไม่ถึง1.5 ล้าน paddle shift มีให้นะครับ ไม่ใช่แค่ sequential นะ paddle shift ให้ด้วย อันนี้ปรับ ในเรื่องของตัวหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ฝั่งนี้ ดูออปชันเขาครับ Dynamic Radar Cruise Control Lane Departure Alert นะครับ เลือกโหมดขับขี่ได้ด้วย แล้วก็อันนี้ก็ตั้งระยะ เขาบอกว่าตรงนี้ระยะเมื่อก่อนมันมี 3 ระยะ ตัวนี้มี 4 ระยะนะครับ เพราะเป็นเซ็นเซอร์เป็นตัวเวอร์ชันที่ 3 นะครับ เป็นไงพวงมาลัยหุ้มหนังสวยๆ ดีไซน์ก็ประมาณนี้นะครับ มีการใส่ detail นะ บุนุ่มไม่พอมี detail แบบซ่อนๆ เป็นเส้นนะครับ เป็นเส้นแนวสี metallic ทั้งคัน ดูด้านบนกัน ออปชั่นครบนะ ลงมาดูข้างล่างนิดนึงตรงนี้ครับ ช่องชาร์จไฟ คนขับไม่ต้องบ่นนะครับ ปกติช่องไฟอยู่ข้างหลังกันนะ อันนี้เสียบกันตรงนี้เลย ชาร์จ Type C ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวนี้สายชาร์จหลายๆค่ายนะครับ เริ่มไม่ให้ Type A ละ คุณเอา Type C ชาร์จไปเลย เป็นไง เก๊ะ มีเก๊ะอีก เก๊ะเปิดข้างนะ สไตล์เก๊ะ เปิดอย่างนี้นะ ไม่เกะกะนะครับ คนขับถนัด ปกติมันเปิดข้างบนนะครับ คนขับก็ใช้งานยาก อันนี้สบายเลยนะครับ มาเดี๋ยวดูด้านหลังกัน คันนี้ บอกออปชั่นไม่ธรรมดา มาดูข้างหลัง โอ้โห ผมชอบมากเลย มีอะไรอีก นี่ครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับ ออปชั่นเยอะจริง อันนี้เลือกแอร์นะครับ คนข้างหลังปรับแอร์เองนะครับ มีช่องชาร์จไฟ 2 จุดนะครับ ของฝั่งนี้ อันนี้สามารถแขวนสัมภาระได้ น้ำหนักไม่เกิน 4 กิโลกรัมนะครับ 4 โลเห็นไหม มีอะไรอีก เบาะ ตรงนี้เบาะนี่ไฮไลท์นะครับ นั่งนี่ปรับเอนไฟฟ้านะ เอนไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้อง นี่ ตรงนี้ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะ เอนไฟฟ้า แล้วก็ไฮไลท์มีนี่ครับ ดันขาด้วย นี่มันเอาผาดชัดๆเลยนะ ออปชันนี้คือเอาผาดเลยนะครับ เห็นไหม แล้วไม่พอเอาผาดจริงๆ นี่ กัปตันซีทไม่พอ ใส่วางแก้วได้อีก วางแก้วได้อีกนะครับ ถ้าเป็นเบาะหัวมิกกี้เมาส์นี่เอาผาดชัดๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นของ วางขนมได้นะครับ พับลงไปได้ สามารถเดินทะลุกันได้นะครับ เป็นกัปตันซีทนะ เด็กๆเดินทะลุหากันได้เลย ดูแผงประตูก็มี ที่วางขวด เห็นไหมครับ ทีนี้มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ไหนๆก็จะไฟฟ้าแล้วทำไม เบาะตัวเนี้ย ถึงเลื่อนไม่เป็นไฟฟ้า มันก็จะเหมือนเอาผ่านกับรถตู้อะครับ นึกภาพนะ ฝนตกเดินขึ้นรถมา อีกคนต้องนั่งข้างในอะแล้วแบบค่อยๆเลื่อนไฟฟ้าครับ ฝนตกแล้วคุณจะยืนเปียกเลยครับ อันเนี้ยไวสุดแล้วครับ แต่รางเขาลื่นมากเลยนะ ง่ายๆนะครับ ข้างในก็นั่งได้เห็นไหม ข้างในก็มีที่วางขวดนะครับ มีที่วางของเลยวางมือถือได้ นะครับ ฝั่งนู้นก็มีตัวปล่อยไฟชาร์จนะครับ นี่ครับ ตรงนั้นปล่อยไฟได้นะครับ มีที่วางขวดด้วย คือ นิดๆหน่อยๆเขาสามารถแบบ ใส่ใจรายละเอียดมากนะครับคันนี้ อันนี้ที่เก็บ belt นะครับ ตรงนี้ที่เก็บ belt สามารถเอา belt สอด นี่ไม่เกะกะ belt ไม่ตีนะครับ ไม่มีเสียงดัง ตรงนี้ สังเกตมือตรงเนี้ย คือมือจับนะครับ แบบ จะขึ้นรถอ่ะ สามารถเอามือจับเนี้ย แล้วขึ้นรถได้ง่าย ๆ นะครับ มีสองฝั่งเลย ผมขอกล้องหมุนเร็วนิดนึง ตรงนี้นะครับ เอาไปจับขึ้นรถ ผมบอกว่าดีไซน์ใส่ใจลูกค้ามากๆ ไม่พอข้างบนราวจับ มีทุกตำแหน่งนะครับ ไม่ว่าคุณจะนั่งตรงไหนของตัวรถ จับได้หมด คนขับยังมีให้จับเลย เอาสิ ไฟมีครบหมดนะครับ ข้างหลังเนี่ยมี belt คนที่สามด้วยนะ เห็นหมอนมันมีสามใบใช่ไหมครับ หมอนตัวนั้นถอดได้นะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็น belt นะครับ ก็คือเอาบอกว่า ออปชั่นเยอะจริง เดี๋ยวพับให้ดู ตัววิธีการพับนะครับ เดี๋ยวพับด้านนี้ดีกว่า เนี่ยครับ เลื่อนลงไปเลย แล้ว เรียบ เฮ้ย มันเรียบนะครับ เรียบเลย เรียบจัดอะดูดิ ไปนอนกันนะครับ แล้วตรงนี้ มาตรฐานใหม่ของ Toyota แล้วครับ อารมณ์เหมือนตอน ATIV อะครับ เรียบๆแบบนี้เปิดขึ้นมา เห็นไหม เป็นที่วางของนะครับ อีกชั้นหนึ่งข้างในนะครับ แล้วเนี่ย ก็คือ โบนุ่มนะ สามารถเก็บสัมภาระเก็บของได้ เล่นบ่อยบ่อยหน่อยช่วงนี้ นี่ครับ แล้วเนี่ย เท่มากเลยอ่ะ ผมชอบมากเลยนะ เนี่ย แต่จริงๆไม่แนะนำนะ เพราะว่ามันจะไม่ลงล็อกกันนะครับ มันจะคนละล็อกกันนะ แต่ว่า สมมุติ จำเป็นจริงๆ แบบของเปียกอะ วางอย่างเงี้ยคร่าวๆได้ก่อนนะ แต่จริงๆไม่ค่อยแนะนำนะฮะ เพราะว่าล็อกเขาไม่ใช่แบบนี้นะ ล็อกเขาเป็นแบบนี้ นี่เอาเข้าออกก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะถ้าเกิดเราเข้าไม่ดีพวกข้างๆจะเป็นรอยได้นะ เป็นไงฮะ แล้วไอ้เชือกเนี่ย เฮ้ยทำไมต้องมีเชือก คือ เดี๋ยวพับให้ดู นะครับ เดี๋ยวพับให้ดูก่อน ตรงนี้ก็มีสายเก็บ belt นะ เรียบไหมครับ แล้วเวลาคุณจะดึงขึ้นนะครับ เก็บ belt ก่อน นี่เก็บ belt ทั้งสองข้างเลย เป็นไงบ้างฮะ เรียบไหม แล้วพับเบาะตัวนั้นอีกนะ เลื่อนเบาะตัวนั้นเข้ามาให้สุดแล้วพับอีกนะครับ นอนในรถได้เลย ตัวนี้ก็คือเอาไว้ดึงนะครับ เวลาจะดึงขึ้นอ่ะเขาจะได้ดึงง่ายๆเห็นไหม นี่คิดมาแล้วนะครับ โห คันนี้ผมบอกเลยว่า เหลือล้นจริงๆ ออปชั่นผมชอบมากเลยนะครับ ปล่อยไฟเห็นไหม ตรงนี้ก็ วางของได้นะ จุกจิกวางโทรศัพท์ได้นะครับ ตรงเนี้ย เพราะเขามีตัวนี้อยู่เห็นไหมเห็นนิ้วผมไหม วางโทรศัพท์ลงไปโทรศัพท์ก็อยู่ตรงเนี้ยนะครับ มีที่วางแก้วเรียบร้อย มุมมองห้องโดยสารนะครับ โอ้โห สุดจริงคันนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว รถเทสเข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปลองขับดูนะครับว่า ไฮบริด 2.0 นะครับ ช่วงล่างเก๋งนิ่มๆแบบนี้ ขับแล้วจะรู้สึก feel ยังไง นะครับ แต่ดูแล้ว น่าเล่นจริงๆนะครับ INNOVA ZENIX ไม่ธรรมดานะ แล้วไซส์ไม่ได้เล็กนะ เดี๋ยวผมไม่เทียบ คุณดูนะ แล้ว ดูความสูงครับ เตี้ย Fortuner หน่อยเดียวเอง นี่ Fortuner นะ Fortuner ก็สายลุยหน่อยนะครับ พื้นจะสูงหน่อย แล้ว Zenix เตี้ยลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ล้อยางแบบเก๋ง ก็จะเน้นเรียบๆนิ่มๆนะครับ โอเคก็ ใครชอบก็ลองมาดูนะครับโตโยต้าริชจังหวัดเชียงใหม่นะครับ โชว์รูมอยู่ ตรงข้ามวัดเจ็ดยอดนะครับ เอาง่ายๆว่าจะไปเมย่าไปนิมมานนะครับ โชว์รูมจะอยู่ซ้ายมือนะครับ โชว์รูมใหญ่มาก 3 ชั้นนะครับ ใหญ่สุดในภาคเหนือแล้วนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ